แล้วบอกว่าตอนนั้นเองอ่ะก็ต้องยอมรับนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ
ลุงพลกับป้าแตนตอนนั้น เอฟซีเยอะพอสมควร
คลิปนี้จะนำ
แล้วทนายตั้มก็เข้าไปบอกว่าจะให้ทำช่วยทำคดีให้กับลุงพล
นะภาพข่าวนะฮะจาก สื่อใหญ่สองช่องนะครับผม
เพราะบอกว่าในส่วนของคดีความอะไรต่างๆผมไม่อยากไปบุกคดีขึ้นมาอีกแล้ว
ที่เดินทางมาสัมภาษณ์ลุงช่างป้าสวนผักที่
ให้มันเป็นเรื่องของศาลท่านตัดสินก็แล้วกันแต่วันนั้นเองถามลุงพลกับป้าแตนว่า
ลานองค์ปู่ปริจิตนาคราชอำเภอวานรนิวาสสกลนครนะฮะ
มันมีการเรียกรับเงินจริงๆใช่ไหม
ช่วงบ่ายก็เป็น นะอมรินทร์
อ๋อ
เขาบอกว่ามี
ทีวีนะฮะแล้วก็ช่วงค่ำ
แต่
ค่าทนาย
ก็เป็นช่องแปดนะครับ
แต่ไม่ได้เป็นตัวของลุงพลนะคะ
คลิปนี้ก็รวมมาให้ดูเลยนะจาก
เออไม่ได้เป็นการเรียกกับลุงพลกับป้าแตน
คือสมัยนั้นลุงพลก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแบบทุกวันนี้หรอก
ทั้งสองช่องสื่อใหญ่นะฮะไว้ในคลิปเดียวนะฮะ
ไม่ได้มีเยอะแต่อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นไง
ไปฟัง สรุปสั้นๆจาก
เอฟ ซีของลุงพลป้าแตนมี
ข่าวทีวีทั้งสองช่องนะครับผมขอบคุณที่รับชมเสือพาไปนะครับ
ทนายตั้มก็เลยไปคุยกับเอฟ ซี อันนี้คำพูดของลุงพลนะไปคุยกับ เอฟ ซี แล้วก็บอกว่าไปเรียกค่าว่าความ คดีกกอกคุณฝ้ายคุณคิดว่าเท่าไหร่
เป็นล้านไหม
สามล้าน ทนายตั้มเรียก เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนสามล้านใน
เลยเหรอ
แต่วันนี้มีคำพูดหนึ่งซึ่งตัวของคุณชัยพลเองพูดไปน้ำตาจะไหลจริงๆอ่ะป้าแตนเมียบอกเออไม่ต้องพูดหรอกเรื่องเก่าหลังจากที่แยกทางกันเดินแล้วไปให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อบอกเนี่ยไปเรียนเนแล้วอย่าไปเนรคุณใครเขาอีกนะมันก็มาแขวะผม
เออ
เอ้า
ภายหลังอีกเหมือนเป็นปมในใจค่ะแล้ววันนี้ก็คือจริงๆก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับเขาอีกแล้วแต่เมื่อจะให้พูดถึงเพราะว่าตอนนั้นก็ไม่ได้กล้าพูดเหมือนกันก็อยากจะบอกว่าก็มีหลายเรื่องที่ไม่ได้พูด
อืม
ผมเคยให้ข่าว กับช่องหนึ่งไปอยู่นะเรื่องของคุณปนัดดานะตอนนั้น
ค่ะ
กับเรื่องการที่ทนายท่านตกลงกับ กลุ่ม เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับในการ ที่จะว่าความให้ลุงให้ป้าเนี่ยตอนนั้นนะก็มีข่าวเรื่องเกี่ยวกับเงินพวกนี้อยู่ ก็เป็นการพูดคุยด้านหลังบ้านอะ ลึกๆเราไม่ได้ไปไปลงลึกตรงนั้นครับ
พอจะบอกตัวเลขกลมๆได้ไหมคะ
เคยพูดไปแล้วว่าเขาเคยตกลงกับกลุ่ม เอฟ ซี กลุ่มนั้น ครั้งแรกว่าตกลงกันที่สามล้าน ต่อมาก็ตกลงกันที่สองล้านแต่เราก็ไม่ได้เห็นตัวเลขอะไรครับ
รับกี่คดีคะไอตัว
ตอนนั้น
มันมีช่วงพระ
มันมีมันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งวันนั้นอ่าอ่าใช่มันมีพระอาจารย์ท่านหนึ่งคืออาจารย์พลอ่ะเอ่ยชื่อท่านละกันเป็นพระอาจารย์พลท่านนั่งไลฟ์สด
ที่ว่าตีงู ตีงูตีอะไรนะ อ่า
วันนั้นเราไปงานขาวดำที่นครปฐม นี่นี่ทนายตั้มก็อ้างเหตุผลตรงนั้นว่า อ่าเป็นพระมาพูดเรื่องแบบเนี้ย ตีเห็นทนายตีงูที่ตีทนายก่อนอะไรประมาณเนี้ย
ลุงคิดอะลุงคิดป้ารู้แหละ ทั้งทั้งเบื้องที่เขาดีกับเราเขาทำถูกกับเราแล้วก็ เอ่อที่ที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนเรื่องที่ของเขาตรงนี้เนี่ย ก็ให้เขาไปสู้เอาของเขาเอง
คือ อืมคือที่ทนายบอกว่าให้ให้ผมเนี่ยไปเรียนนิติศาสตร์แล้วไปเรียนเน นะ ก็ เขาฝากผมไว้ว่า อย่าเป็นเนรคุณใคร
อ๋อ
ตรงนี้ใช่ไหม
นี่ก็กินใจมากใช่ไหม
อ๋อ
คือนึกถึงคำพูดของเขาเพราะว่าลุงตัดสินใจจะเรียนไอ้กฎหมายเนี่ยเพราะว่าแกแนะนำตั้งแต่แรก
ใช่
ก็เลยนึกถึงคำนี้ออกมาแต่พอมา
ก็เลยทำให้น้ำตาคลอ
พอมาเห็นข่าวแล้วแบบความรู้สึกของเขาก็คือ เหมือนว่าอุ้ยทำไมต้อง แบบนี้
แปลว่ายังมีความสัมพันธ์อันดีกันอยู่ยังนึกถึงแล้วถึงขั้นน้ำตาคลอขนาดนี้กับทนายตั้ม
ไม่มีใครดีร้อยบอกเลยไม่มีใครดีร้อย
แต่ก็ยังระลึกนึกถึงตรงนี้
ก็บอกอย่าไปเนรคุณใครแต่ตอนนี้เขาทำอะไรให้เราเห็นไง
อืม
นะ
เห็นอะไรอะคะ
เห็นไหมคะ
คำว่าเนนี่ไง เขาบอกไม่ผมไม่เนรคุณใครไง คือตอนเนี้ย
คือคือถ้าตามข่าวก็ต้องคนมองก็จะมองแบบนี้อ่าแต่ว่าส่วนจะจริงไม่จริงเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไปต่อสู้กันในศาลเองแหละ
ครับ เตียงมาเนี่ย มาย้อนใส่เราว่า อย่าไปเนรคุณใครนะ วันนี้มันทำให้เห็นว่า คำพูดของเขานะ่ะทำทำร้ายตัวเขาเอง
ลุงคิดอะลุงคิดว่า
นี่ อ่ะก็ จากอดีตคนเคยรักแล้วคนเคยทำคดีให้กัน
อืม
ถูกจูงจมูกเดินตามเกม เดินตามเกมให้แสงไอ้หมอนี่จำได้ไหมค่าเหยียบบ้านกกอกสามแสนค่าว่าความสามล้าน คุณผู้ชมฮะนี่ขอบคุณข้อมูลจากบิ๊กเกียนเราก็เอ๊ะมันคืออะไรวะตอนแรกนึกตั้งนานอ๋อมันมีเรื่องคดีลุงพลนี่หว่าที่กกอกก่อนหน้านี้มีข่าวว่ามีคนจะยื่นมือเข้ามาทำคดีลุงพล
อืม ค่ะ
บิ๊กเกียนเขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะแต่ผมนึกได้มันมีสามล้านด้วยเหรอ
อืม
ล่าสุดวันนี้เราไปเจอไหนว่าจริงๆมันจะมีภาพเก่าตอนทนายตั้มไปเจอลุงพลจำได้ใช่ไหมคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราเปิดเออภาพนี้แล้วตอนนั้นมีข่าวว่าทนายตั้มจะเข้ามาดูคดี
ค่ะ อืม
แต่สุดท้ายทนายตั้มก็ไม่ได้ทำ
ใช่ค่ะ
ล่าสุดวันนี้เอ๊ะบทลุงพลฉันอยู่ไหนล่ะเนี่ย
แต่
วันนี้เราไปเจอลุงพลใช่ไหมครับเมย์
อาเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะวันนี้ไปเจอลุงพลค่ะ
อ่า ปรากฏว่าลุงพล บอกกับเราว่ายังไงบ้างไหนตัดภาพไปที่ลุงพลปัจจุบันหน่อย
ค่ะก็บอก
ลุงพลกับป้าแตน ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ทนายตั้มเข้ามาช่วยเหลือคดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนต่อยอดกันโดยตอนนั้นมีกลุ่มทนายเข้ามาช่วยหลายคนก็เลยได้รู้จักกับทนายตั้มเพราะตอนนั้นผมก็เป็น เอฟ ซี แล้วก็มีการประสานให้เข้ามาช่วยเหลือ ตอน เดี๋ยวก่อนนะเรียกค่าวิชาชีพสามล้าน จริงหรือเปล่าเมย์
จริงแต่ เอฟ ซีจ่ายให้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยลุงพลกับป้าแตนบ้อกว่ายังไม่มีเงินมีทองอะไรเลยก็ไม่รู้ว่าเขาจ่ายกันยังไงตกลงกันยังไงเพราะว่าตอนนั้น
เฮ้ย โอ ย
เอฟ ซี เนี่ยแฟนคลับเป็นคนจ่ายให้ทั้งหมดค่ะส่วนไอ้ประเด็นที่บอกว่าอืม
แป๊บนะขอแทรกเลยแล้วแฟนคลับจ่ายหรือยัง
เขาบอกว่าแฟนคลับ
เนี่ย นักข่าวที่ไปสัมภาษณ์มาเนี่ย
อืม
แฟนคลับจ่ายหรือยัง เพราะประเด็นเรียกสามล้าน อันนี้น่าสนใจแต่ถามว่าผิดไหมอันนี้ก็แล้วแต่ไงทนายก็จะมีสิทธิ์จะเรียกถูกไหม
เอ๊ะแต่ตอนนั้นทนายตั้มก็ทำคดีให้อยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะ
คือประเด็นอันนี้ถามอยู่ว่าผิดไหมมันไม่ผิดหรอกเพราะโดยหลักถ้าจะเรียกค่าตัวเนี่ยมันเรียกได้คุณจะเอาหรือไม่เอาเท่านั้นแต่ประเด็นคือ
ค่ะ อืม
เอฟ ซี ลุงเนี่ยจะจ่ายให้เอาประเด็นสามล้านต่อ
อืม ค่ะซึ่งสามล้านเนี่ย
ต่อมาครับเมย์
เอฟ ซี เป็นคนจัดการจ่ายให้หมดส่วนไอ้ที่ประเด็นบอกว่าค่าเหยียบพื้นที่บ้านกกอกลงพื้นที่ไปดูไปเดินเนี่ยจ่ายสามแสนจริงไหมลุงพลบอกว่าตรงนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเพราะตอนนั้นมันก็นานแล้วแล้วก็จำไม่ได้แล้วแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอมีการทำคดีให้ช่วงหนึ่งถ้าจำกันได้ก็คือหลังจากนั้นทนายตั้มก็เหมือนเทลุงพลไปก็ไม่ได้เป็นทนายให้อีกแล้วกลางทางเนี่ยนะคะ
อ่า คืออย่างนี้อย่าเรียกว่าเทเลยเดี๋ยวเขาหาว่าไปกล่าวหาทนายตั้มผมแก้ต่างให้ทนายตั้ม
อืม ค่ะ
ตอนนั้นจำได้ว่าทำเรื่องกกอกทนายตั้มบอกว่าบางทีลุงพลเนี่ยเหมือนจะ
อืม
เหมือนกับไม่ปฏิบัติตามเอาง่ายๆมันก็เลยเกิดปัญหาว่าคุยกันไม่ได้ก็เลิกทำอ่ะอันนี้ต้องเคลียร์กับให้ความเป็นธรรมตั้มเขาด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
เอาต่อครับ
ก็หลังจากแตกหักกันไปทนายลุงพลบอกว่าก็ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าเพราะตั้งลุงลุงพลก็ใช้คำนี้นะคะเพราะตั้งแต่ตอนที่เขาเทตนสองคนไปกระทันหันอีกไม่กี่วันก็จะว่าความแล้วทั้งสองคนก็คือผมกับป้าแตนก็ไม่ได้โกรธอะไรแค่น้อยใจเท่านั้นว่าทำแบบนี้คนที่เป็นผู้ใหญ่และเป็นคนใหญ่คนโตแบบนี้ทำไมไม่ให้เหตุผลกันมากกว่านี้ค่ะส่วนประเด็นตอนนี้ที่เป็นข่าวของทนายตั้มลุงพลบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีการเรียกรับเงินจาก เอฟ ซี จริงหรือเปล่าก็คงจะต้องมีการให้ไปตรวจสอบ
อ่ะ ขึ้นคำพูดลุงพลหน่อยเป็นเพจเต็มจอเลยครับเอาเต็มจอฮะเพจคำพูดลุงพลฝากถึงทนายตั้ม อันนี้ไม่รู้ลุงพลมีความรู้สึกอะไรยังไงน้อยเนื้อต่ำใจหรือไม่หรือไม่อ่ะเมย์อ่านเต็มๆว่ายังไง
ลุงพลฝากไปถึงทนายตั้มบอกว่าทนายตั้มเคยพูดว่า ผมจะตั้งใจเรียนนิติศาสตร์ให้จบแต่ผมจะไม่เรียน
ไม่ใช่เขาเขาจบนิติศาสตร์แล้วเมย์เรียนเน
อ้อ คุณลุงพลลุงพลลุงพล
เอออ่า
บอกว่าผมจะตั้งใจเรียนนิติศาสตร์ให้จบแต่ผมจะไม่เรียนเนต่อเพราะไม่อยากเนรคุณใครหวังว่าทนายคนดังจะจำประโยคนี้ได้
ตอนนั้นที่ที่เขาไม่ได้ทนายตั้มเขาไม่ได้ทำให้เราเรามีความรู้สึกว่าเหมือนโกรธหรือว่าน้อยใจกันไหมคะลุง
ก็ ก็น้อยใจครับแค่น้อยใจว่า เราไปทำอะไรผิดแค่นั้นเองครับเพราะเราให้ข้อมูลเขาหมดทุกอย่างแล้ว
คือไม่ไม่ได้บอกล่วงหน้าอะไรประมาณนี้ไม่ได้คือผู้ใหญ่คุยกันอ่ะบางทีบางทีมันต้องแบบมีเหตุมีผลให้กับเราหน่อยแค่นั้นเอง
อืม ใช่